ตอนนี้ เวลา 14 นาฬิกาครับผม ทุก 400 ซับครับผมวันนี้ ถ้าใคร สมัครใจ ก็ลงเอา ฝากอย่าลืม ที่ ติดตาม รับชมตลอด อัปโหลดคลิปวันนี้เวลา อัปโหลดทุกวัน เวลาบ่าย2 โมงและ1 ทุ่มตรงครับผม ถ้าใครสนใจก็ ตอบคอมเมนต์ได้เลย จะเลือกเพลงไหนคีย์ไหน ช่วยออก ให้ถึง 500,000 ซับ1 ล้านวิว แน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ถามข่าวบอกว่า ถ้าพรุ่งนี้มีงานเสนอ แล้วคุณแม่เป็นทีมงานวง ดนตรี กำลังก่อตั้งวงอยู่ครับผม ฝากพี่น้องทุกๆคน ต้องใช้เวลา ทุกนาทีเต็ม มีเรื่องใครจะบอกไหน ต้องโปรดทราบทันที จะเลือกเพลงไหน เดี๋ยวผมสร้างให้ดู อย่าลืม ต้องใช้เงินเต็มที่อย่างแน่นอน ขอขอบพระคุณ ผู้ติดตาม1 คน จนถึง เดี๋ยวนี้400 ซับครับผม เดี๋ยวผมจะอัปโหลดคลิปมาให้ เอาละวันนี้ หมดเวลาก่อน ค่อยมาพบกันใหม่ คราวหน้าเลย อยากให้ทุก กดซับตะไคร้ แน่นอนเลยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ